สวัสดีครับ Kru A ครับ คลิปนี้คลิปที่ 2 นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงอุปกรณ์ที่จะใช้ในการถ่ายทำเวลาเราจะถ่ายวิดีโอเนี่ยเราจะตั้งกล้องยังไงเซตกล้องยังไงนะครับ ผมจะพูดถึงอุปกรณ์ 3 อย่างที่ใช้ในการถ่ายทำนะครับ อย่างแรกก็คือฉากนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือไฟ อย่างที่ 3 ก็คือกล้องนะครับ ดังนั้นในตอนนี้เนี่ยผมจะให้ดูก่อนว่า วิดีโอที่คุณครูเห็นในแต่ละคลิปเนี่ยเวลาผมถ่ายเนี่ยผมทำยังไงนะครับ ผมใช้กล้อง 2 ตัวยังไงนะครับ ผมตั้งไฟยังไงนะครับ ผมทำฉากหลัง ผมเลือกฉากหลังยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับที่เราจะต้องพูดถึงกันก็คือเรื่องฉากนะครับ เวลาเราจะทำวิดีโอการสอนเนี่ยเราต้องนึกถึงฉากหลังก่อนนะครับ เราต้องนึกถึงภาพวิดีโอที่จะออกมาก่อนว่า เราต้องการให้ภาพวิดีโอนั้นออกมาเป็นอย่างไรนะครับ โดยปกติทั่วไปเนี่ยมันก็จะมีง่ายๆอยู่ 2 แนวทาง คือ 1 คือคุณครูบรรยายเปิดนะครับ หลังจากนั้นเราก็เปิดสื่อการสอนลงไปในวิดีโอนะครับ แล้วก็บรรยายทับไปนะครับ การทำวิดีโอลักษณะนี้นะครับ ฉากหลังเนี่ยคุณครูก็สามารถเลือกฉากที่คุณครูต้องการได้เลยนะครับ จะเอาฉากสวยงาม จะเอาฉากภาพหลังเป็นอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ฉากหลังทำอะไรนะครับ อย่างที่2เนี่ยคือคุณครู จะถ่ายวิดีโอในลักษณะที่คุณครูอยู่หน้ากล้องตลอดเวลานะครับ อาจจะมีการขึ้นภาพ ด้านข้างขึ้นมาอย่างนี้นะครับ หรืออาจ จะมีการเดินนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ แสดงสื่อการสอนขึ้นมาบริเวณนี้นะครับ วิดีโอลักษณะนี้ผมแนะนำว่าคุณครูควรมีฉากหลังที่เป็นพื้นเรียบอย่างลักษณะนี้นะครับ คุณครูอาจใช้ฝาโลงจอดรถนะครับ อาจจะใช้ฝาบ้านนะครับใช้ม่านอย่างนี้นะครับ หรืออย่างผมเนี่ยวันนี้ผมจะเทคนิคนิดนึง เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะใช้ฟิวเจอร์บอร์ดเป็นฉากหลัง โอเค ก็จะเป็นทำนองนี้นะครับฟิวเจอร์บอร์ดฉากหลัง เฮ้ยทำไมต้องใช้ขนาดนี้เลยเหรอนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูตอนสุดท้ายว่าฉากหลังลักษณะเรียบๆอย่างเงี้ยเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมเลือกฟิวเจอร์บอร์ดสีน้ำเงินเป็นฉากหลังเนี่ย สิ่งที่ผมคำนึงอย่างหนึ่งก็คือตัวผมเนี่ยจะต้องไม่มีสีเดียวหรือสีใกล้เคียงกับสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งการตั้งฉากเป็นฟิวเจอร์บอร์ดอย่างเงี้ย ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ ผมถ่ายวิดีโอวันนี้ผมไม่มีผู้ช่วยนะครับ ดังนั้นไม่มีใครอยู่หลังกล้อง ผมมองไม่เห็นว่าหลังกล้องเนี่ยมันมีขอบเขตแค่ไหนนะครับ การตั้งฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยพอเราตั้งแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็จะเดินไปที่หลังกล้อง จะดิบหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะเข็นกล้องให้ดูเลยนะครับ วันนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะถ่ายทำเนี่ยสิ่งที่ผมจะต้องทำก็คือ ผมจะต้องหา standee มายืนก่อนนะครับ มายืนเป็นแทนตัวเองเพื่อที่จะโฟกัสกล้องได้นะครับ ส่วนกล้องอุปกรณ์ที่ผมเซตไว้วันนี้นะครับ กล้อง DSLR D7500 ตัวนี้นะครับกับ iPhone 6 ตัวนี้นะครับอันนี้เป็นไม้ gimbal นะครับ ซึ่งเป็นไม้กันสั่น ผมไม่มีไม้เซลฟี่ธรรมดา ผมก็เลยเอาไม้ gimbal มา ซึ่งไม่ได้เปิดกันสั่นแต่อย่างใดนะครับ ผมก็จะมายืนตรงนี้นะครับ แล้วก็ดู ดู standee ว่า standee เนี่ยอยู่ในมุมที่เราต้องการไหมนะครับเราจัดโฟกัสพอดีไหมนะครับทั้ง2ตัวเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็พร้อมที่จะถ่ายได้แล้วนะครับ เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับเราก็เอา standee ออก ไล่ออก นะครับ แล้วก็ยืนในจุดที่เรา mark เอาไว้นะครับซึ่งก็คือตรงกลางกล้องแล้วเราก็เริ่มถ่ายนะครับ จากที่หันกล้องไปตะกี้เนี่ยนะครับบางคนคงสังเกตเห็นว่าเฮ้ยไฟมันเยอะอะไรขนาดนี้นะครับจะต้องไฟขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าในบ้านของเรานะครับมีแสงเข้ามาพอดีหน้าต่างกว้างนะครับเป็นกระจกบานเลื่อนแล้วแสงเข้ามาพอดีเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้นะครับแต่เนื่องจากห้องที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยจริงๆแล้วคือห้องมืดเลยทีเดียวนะครับผมก็เลยต้องพยายามเพิ่มแสง จริงๆแล้วห้องนี้ก็มีไฟ หลอดฟลูออเรสเซนต์อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับก็เหมือนห้องเรียนทั่วไปโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองปิดไฟให้ดูว่าถ้ามีหลอดฟลูออเรสเซนต์แล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเคมันเหลือไฟอยู่ดวงหนึ่ง นี่คือภาพที่เกิดจากแสงจากหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์อย่างเดียวนะครับจริงๆก็ไม่ได้มีหลอดฟลูออเรสเซนต์อย่างเดียวเนาะพอดีประตูห้องเนี่ยมันมีช่องแสงอยู่ด้วยนะครับก็อาจจะช่วยได้นิดหน่อยนะครับผมจะพยายามไม่ขยับนะครับผมจะพยายามเอื้อมมือ ไปเปิดไฟนะครับ โอเค ยังเหลืออีกดวงหนึ่งนะครับดวงนี้ใส่ถ่านต้องเดินไปเปิด โอเคเรียบร้อยนะครับนี่คือไฟที่เต็มที่นะครับ ผมตั้งมุม3ทางเนี่ยเพื่อให้แสงเนี่ยมาจากหลายทิศทางนะครับ อย่างที่3นะครับที่ผมจะพูดถึงก็คือเรื่องกล้องนะครับการใช้มือถือถ่ายเนี่ยก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ย คือจริงๆอ่ะผมอยากตั้งโทรศัพท์มือถือทั้ง2อันเลยนะแต่ว่าผมมีโทรศัพท์มือถือที่ใช้ถ่ายวิดีโอได้จริงๆจังๆเนี่ยแค่เครื่องเดียวก็คือ iPhone ตัวนี้นะครับดังนั้นเนี่ยผมจึงต้องตั้งมุมให้ดูแบบนี้นะครับทีนี้การตั้งกล้องเนี่ยนะครับ ถามว่าทำไมต้องตั้งกล้อง2ตัวนะครับ ประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือสามารถเอาไปตัดต่อสลับฉากได้นะครับตอนนี้นะครับกล้องที่ตั้งอยู่ด้วยกันเนี่ยห่างกันแค่คืบเดียวนะครับ ตัวหนึ่งตั้งหันหน้าตรงๆนะครับอีกตัวเนี่ยขยับไปทางด้านข้างแค่คืบเดียวเองนะครับมันจะทำให้กล้อง2ตัวเนี่ยเห็นเราคนละมุมนะครับ กล้องตัวที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยครับเป็นกล้องตรงหน้าเลยนะครับเป็นกล้องถ่ายภาพหน้าตรงเลยนะครับส่วนกล้องอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างๆเนี่ยคุณครูก็อาจจะบิดมุมนิดนึงนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือกล้องที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยจะถ่ายเราอยู่ตรงกลางเลยนะครับจะมีพื้นที่สองข้างซ้ายขวาเท่ากันกล้องอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เราตั้งมุมไว้ บิดมุมไว้นิดนึงเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีช่องว่างทางด้านข้าง เยอะกว่ากล้องตัวกลางนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาคุณครูจะยกสื่ออุปกรณ์อะไรขึ้นมาให้นักเรียนดูเนี่ยคุณครูก็อาจจะใช้ภาพจากกล้องตัวนี้ก็ได้นะครับผมจะถือกล้องบนภาพให้ดูอีกทีว่า กล้องเนี่ยมันถ่ายเห็นอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเอา standee มายืนแทนผมนะ โอเค standee สุดหล่อนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูหลังกล้องกัน นี่คือภาพจากหลังกล้องนะที่เห็นเราตอนเราถ่ายวิดีโอนะครับกล้องตัวหนึ่งเนี่ยผมตั้งไว้ตรงกลางเลยนะครับซึ่งมันก็จะถ่ายเราเหมือนถ่ายภาพหน้าตรงนะครับมันก็จะทำให้เราอยู่กลางเฟรมนะครับช่องว่างทางซ้ายขวาเนี่ยก็จะมีขนาดใกล้เคียงเท่ากันหรือใกล้เคียงกันนะครับส่วนกล้องอีกตัวที่ปรับมุมเอาไว้เนี่ยผมทำให้ข้างนี้นะครับด้านนี้มีช่องว่างที่มากกว่านะครับเอาไว้ ยกตัวอย่างยกสื่อขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยเห็นสื่อที่ชัดขึ้นนะครับมีความชัดขึ้นนะครับ ถ้าไม่ใช้คุณครูก็อาจจะมีเทคนิคในการขยับตัว นะครับถามว่าคุณครูตั้งกระดานเนี่ยทำยังไงก็ทำลักษณะนี้ก็ได้นะครับถ้าคุณครูมีกระดานตั้งด้านนี้นะครับคุณครูก็สามารถอธิบาย โดยที่กล้องตัวหนึ่งเนี่ยเป็นภาพคุณครูตรงนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็เป็นฉากชี้จังหวะไหนที่คุณครูหันหน้ามาพูดกับกล้องเนี่ยคุณครูก็ใช้ภาพจากกล้องตัวนี้นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็เอาไว้สำหรับเน้นที่กระดานเป็นหลักก็ได้นะครับอันนี้เป็นเทคนิคของแต่ละคนที่จะใช้งานนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยผมบอกว่า2กล้องดีกว่ากล้องเดียวแน่นอนนะครับ สุดท้ายนะครับที่ผมบอกไว้ว่าฉากหลังเนี่ยนะครับที่ผมจะต้องใช้ฟิวเจอร์บอร์ดขนาดนี้นะครับแล้วที่พูดไว้ตอนต้นคลิปก็คือผมจะไม่ให้ตัวเองเนี่ยมีสีเดียวกับฉากหลังถามว่าโอ้ผมทำอย่างนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ พร้อมนะครับ1 2 3ท่าน 1 2 3เห็นไหมครับนี่คือการใช้ฉากหลังที่มีฉากเรียบนะครับ นี่คือเอฟเฟกต์จากโปรแกรมตัดต่อนะครับซึ่งมันทำง่ายมากนะครับคุณครูอยากให้ข้างหลังเป็นวิวอะไรก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกันตอนที่เราคุยกันเรื่องโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ